ความพินาศของเราจะอยู่ตรงเนี้ยจากการที่เราเชื่อเชื่อเรื่องราวพวกเนี้ย
ค่ะ
แล้วพอมาถึงวันนี้นะ เราจะทำยังไงกับพวกเรายังไม่รู้เลย เยาวชนไทยทั้งหลายอ่ะ เกิด แม่อายุน้อยนะสิบสองขวบมีลูกอะไรเงี้ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ
อืม ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะทำไงกับพวกเราใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็มานี่ ผู้เกษียณอายุ ผู้เกษียณอายุกำลังมีปัญหา
ค่ะ
เพราะว่า คนแก่ไม่ตายสักที คนแก่ไม่ตายสักที
อืม
หลวงเราความจริงเราเลิกเรื่องเกษียณอายุไปแล้วเราจ่ายบำเหน็จไปแล้ว คนวางแผนเนี่ยวางได้ดีถูกต้องมาก
ค่ะ
ก็นี่แหละสิทธิมนุษยชนไง
อืม
กำลังมาเปลี่ยนใหม่อีกแล้วจะเอาเกษียณอายุกลับมาคืน
อืม
เกษียณอายุกลับมาคืน สมัยก่อนเรามีเกษียณอายุ
ค่ะ
เพราะคนไทยเฉลี่ยห้าสิบห้าตายหมด
ค่ะ
ตกลงไม่ได้ใช้เกษียณ
อืม
เออที่เหลือมาใช้เกษียณไม่เยอะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้คนไทยนะเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ
อืม
ถ้ามีเกษียณอายุกลับมาคืนเนาะ
ค่ะ
หกสิบเกษียณ
อืม
เฮ้ย
เจ็ดสิบห้าแปดสิบ
หลวง
ถึงเสียชีวิต
หลวงยังต้องจ่ายอีกยี่สิบปีนะ
ค่ะ
บางคนรับราชการไม่ถึงยี่สิบ
<chuckles>
แล้ว
อยู่อยู่รับ
จ่ายเออ
รับเงินต่อ
อยู่รับเงินต่ออีกยี่สิบ
เกษียณอายุ ค่ะ
ประเทศไม่มีตังค์จ่ายนะอ่า
อืม
ตอนนี้ทำไง ก็กำลังนี่แหละ อะไรยูยูโอยูอะไรนั่นน่ะ
อืม
ก็กำลังพอ มาถึงตรงนี้ระบบเกษียณอายุกลับมาคืน ก็ถูกเพราะงั้นคนแก่ อายุแปดสิบไม่มีคนเลี้ยงทำไงวะ
อืม ทำยังไง
เออเอาบำเหน็จเจ็ดสิบก็หมดแล้ว
ดูแลตัวเองก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้
เออแต่ว่าพอถึงตรงนี้นะครับ ก็เนี่ย ถ้าใครดูรายการป้องป่วยที่ผมพูดไปแล้วเขาเริ่มบอกเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้เอา อ่านเรื่องจริงหมดเลยนะ คนไข้ป่วยออกจากบ้านไปหาโรงพยาบาล ไม่มีเตียงสักโรงเลยเนี่ย
อืม ใช่ เต็มหมดแล้วค่ะตอนเนี้ย
เพราะว่าไง สามสิบบาทรักษาทุกโรคก็ว่าไง
อืม
ฮะ ไปเอกชนไปเอกชนถามมีบัตรเครดิตไหม
อืม
ไม่มีบัตรเครดิตเขาโอ้
ไม่ให้รักษา
เขาไม่ใช่รักษาเขาบอกอย่าเข้าประตูมานะ
<chuckles> โอ้โฮ รังเกียจเลยนะคะ อย่างงั้น
พอเข้าประตูแล้วเอาออกลำบากเลยหนังสือพิมพ์มาถ่ายรูป
เออ
โรงพยาบาลโหดร้าย
<chuckles> ค่ะ
ไอ้นี่บอกเฮ้ย ไม่โหดร้ายรักษาเองไปสี่ห้าหมื่นแล้วเองไม่มีจ่าย
อืม แล้วเอาตังค์ที่ไหนล่ะ
เออหมอหมอฉันกินเงินเดือนเดือนละสองล้านนะ
อื
นะ
ม <chuckles>
พูดแล้วต่อแตะให้นิด หมอกินเงินเดือนสองล้าน
ค่ะ
ถ้าหมอส่งรายได้ให้โรงพยาบาลไม่ได้สามล้านนี่หมออยู่ไม่ได้นะ
อืม หมอก็ต้องสร้างรายได้ให้โรงพยาบาลด้วย
หมอก็ต้องสร้างรายได้ให้โรงพยาบาลพูดแล้วสมมุติว่าฝันเอาแล้วกันนะเออ
ค่ะ
หมอบางคนอยู่ไม่ได้เพราะว่า ศีลธรรมมันค้ำอ่ะ
อืม
ก็ต้องลาออก
ค่ะ
วิธีทำรายได้ให้โรงพยาบาลทำไง
ทำไงคะ?
ถ้ามันถ้าโรงพยาบาลมันไม่มีชื่อเสียงโด่งดังจริงคนไข้มันมาน้อยเกินที่จะทำสามล้านน่ะ
อืม ค่ะ ใช่
ทำไม
ใช่
ปวดหัวแล้วครับสงสัยอาจจะมีสมองอาจจะมีปัญหานะ
อืม ๆ
ไปเอ็กซเรย์สม
อาจจะมี <chuckles>
อง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ปวดท้องไปเอ็กซเรย์หน่อยนะ
อืม
หรือไม่ก็ ไม่เป็นไรเลย อายุเท่าไหร่ครับ โอ้ห้าสิบกว่าเคยตรวจสุขภาพยัง
อืม ยัง
ยัง
ต้องตรวจ
อ่าเอาอย่างนี้นะพอดีมีแพ็กเกจโรงพยาบาลนะตรวจหมดสองหมื่นห้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันจะดียังไงครับตรวจเอา
อืม
เผื่อมีไงถ้าเผื่อเจอมะเร็งแรกเริ่มรักษาได้หายขาด
อืม
โอ้ แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะนี่พ้นวัยทองมากี่กี่ปีแล้วล่ะ
อืม
ยังมีอะไรประจำเดือนยังไม่กระปิดปะโอ้ต้องรีบ
เออ กะปริดกะปรอยนี่อันตราย
อันตราย
อืม
เหมาตอนนี้กำลังเหมา
อืมค่ะ
หมื่นสามสมัยก่อนสองหมื่น
อืม
ใครก็รับหมดเนาะ เมื่อก็แต่ว่าหมอที่ทำอย่างนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้านะ
ค่ะ
ความรู้สึกนึกคิดของหมอจะเสีย
อืม
ก็อยู่ไม่ได้เนาะสองล้านไม่เอาลาออก
ค่ะ
พอลาออกทีนี้ คือความที่ได้สองล้านทุกเดือนทุกเดือนเองแกก็ใช้ไม่มีเบรกใช่ไหม
อืม ๆ
แต่ความจริงไม่เคยได้ใช้หรอก
ค่ะ
เพราะทำงานหมอนี่ทำงานโอ้โห
ไม่มีเวลาใช้
ไม่มีเวลาใช้ พอออกมาเงินที่เก็บไว้อะ ไอ้เพื่อนผมอะนะบอก เฮ้ยไม่เคยรู้เลยว่าใช้เงินเนี่ยเงินมันลดลงเร็วมาก
อืม
เขาบอก มันไม่เร็วได้ไง ฉันไปนอนโรงแรมคืนละแปดร้อยเองนอนโรงแรมคืนละเจ็ดพัน แล้วมันทำไมต้องไปนอนตั้งเจ็ดพันเนอะเพื่อน
อืม อือฮึ ๆ
ไม่เคยนอนมาก่อนเอาซะหน่อย
อืม
แต่ความจริงไม่ใช่ หมอในระดับนี้เวลาไปน่ะ
อืม
มันมีบริษัทยาเป็นสปอนเซอร์ออกหมดแล้วไม่รู้
อืม ใช่
ไม่เคยรู้ว่าค่าห้องมันเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ ๆ
แป๊บเดียว เงินมันลดไปสิบล้าน
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็มีก็มีประเด็น
อืม ค่ะ อาจารย์วริ
ว่าหมอพวกนี้เวลาออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเขาไปทำอะไร
ค่ะ
นั่นสิเที่ยวไง
ไม่ใช่อาจารย์หมอกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อืม
กลุ่ม
เขาไปเปิดคลินิกต่อ
กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาเขาเขาเห็นว่า ยังไงเขาก็ต้องหาเงิน
อืมอืม
ค่ะ
เปิดคลินิก
อืม
ผมเจอหลายคนละ
ทำอะไรคะ?
เล่นหุ้น
อ๋อ
โอ้ พวกนี้เขาฉลาดเขาต้องเล่นหุ้น
อ่าเขาเล่นหุ้นเขาคำนวณเสร็จเรียบร้อยวันนึงก็ทำงานสองชั่วโมง
ค่ะ
ดูว่าเก่งเขาหุ้นแล้วก็เล่นหุ้น
อืม
ฉะนั้นพวกนี้จะรวยไม่จบไม่จบไม่สิ้น
อืม
เขาพูดว่าเป็นค่ากับข้าว
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวเอาเงินตัวเองเนี่ยไปหยอดถือหุ้นไว้ตามตามโรงพยาบาลเอกชน
อือฮึ อื ม
ไปไปหยอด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 ฮะและขณะเดียวก็ก็เล่นหุ้น เล่นหุ้นตลอดเลยนะแต่ก็ถึงเวลาปุ๊บเพราะเพราะเอาเงินไปหยอดเนี่ย
อืม
อืม
เพื่อจะใช้สิทธิ์ของของของนั่น detail ยาไง
อืม
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะผมไปหยอดเสร็จเรียบร้อยผมอาทิตย์หนึ่งอาจจะมาเป็น consult ที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
อืม
สักวันหนึ่งสักสองชั่วโมง
อืม
detail ยาเข้ามาหมอช่วยตัวนี้หน่อยก็เซ็นเซ็นเซ็น
อืม ๆค่ะ
อืม
ผมก็ได้เงิน
อืม
ไปพักที่ไหน
แหมรู้หมดเลยนะรู้หมดเลยนะท่านส
เออเล่นหุ้นก็ได้เงินด้วย
ใช่ไหมฮะ
วเนี่ย
ใช่ไหมฮะนี่นี่นี่คือกลุ่มหนึ่ง
เออ ละเอียด
อืม
แล้วปรากฏว่าตอนนี้ไปดูหมอโรงพยาบาลเอกชนจะมีหมอเด็กๆหมด
ๆ ค่ะ
ค่ะ
หมอเด็กๆหมดก็โอเค เอ่อพอคนไข้ไปคุณคนเอ่อลูกค้าคะ
อืม
มีประกันหรือเปล่าคะ
เออ
อ่าหมอพูดมีประกันหรือเปล่ามีอ่ามีขอมา
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราติดต่อให้
อืม
ได้หมดเลย
เมื่อสงกรานต์เนี่ย
อืมอืมอืม
ผมก็เข้าไป แมวมันกัด
ค่ะ
ก็กระตุ้นบาดทะยักหนึ่งเข็ม
อืม ๆ
แล้วก็กวดน้ำเข็มที่หนึ่ง
อืม อืม
ตรวจเสร็จเรียบร้อยทำแผลหน่อยหนึ่ง
สุนัขบ้า ค่ะ เท่าไรคะ?
สามพันห้า
ไม่ได้จ่ายประกันจ่าย
ประกันภัยจ่าย
เออ
อืม ๆ
ออกใบรับรองให้อีกต่างหาก
อืม
แล้วก็นัดมาอีกฉีดอีกสี่เข็มเก็บเงินเข็มละแปดร้อย
อืม ค่ะอา
เออถูกถูก
อีกสามพันสอง
อ่าสามพันสอง
เออ
สำลีสำลี
อา อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็บวกเพิ่มขึ้นไป
ห้าสิบบาท
อืม
ครับปรึกษาแพทย์อีก
ไอ้ไอ้อีกต่างหาก
อาๆ ค่ะ
นี่ไงครับผมบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จหมอพวกนี้พออยู่มาถึงวันหนึ่งมีเงินเสียบสักสามสิบล้าน
อืม
แกก็เริ่มไปเล่นหุ้น
อืม
แล้วก็เอาห้าล้านนี่ไปหย่อนไว้ตามโรงพยาบาลเพื่อจะได้มาพบ
อืม
detail ยา
อืม ฟังดูแล้ววงการการแพทย์นี่
ก็ก็นี่คือบอกว่า
ต้องส่งลูกเรียนหมอโดยเร็ว
อ่านี่ไงครับ
เออ
อืม
เป็นปัญหาปัญหาปัญหา
คนป่วยนี่ถ้าป่วยหนักมากก็ตาย ๆ ไปเถอะ
ไม่ตายหรอกไม่ตาย
ไม่ต้องไปหาหมอหรอก
คือคือคือระบบ ระบบตัวนี้มันจะยังอยู่นะครับสิ่งที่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 ผมผมคุยกับนักลงทุน
ค่ะ
อืม
อืม
ที่เขามีความเชี่ยวชาญและเพื่อนผมเป็นคนเอาเครื่องผ่าตัดสมองมา เป็นหุ่นยนต์นะ
อืม
อืม
เอาเข้ามาขายเขาบอกว่าจากการตรวจสอบตลาดทั่วโลกแล้วเนี่ย
อืมอืม
ประเทศไทยจะเป็นฮับด้านสุขภาพ
ถูกต้อง
แน่นอน
อืม
แน่นอนเพราะว่า ตอนนี้เกาหลีเรื่องความงามเนี่ย
อืม
เกาหลีนี่เหลาได้เฉพาะคาง แต่เครื่องเคราจะเพิ่มนี่ทำไม่ได้สู้คนไทยไม่ได้
เออเราทำได้ทั้ง
อื
ตัด
ตัว
ม
ตัด
หัวจรดปลายเท้าเนี่ยแหละคนไทย
ผ่าเนี่ย เฉาะเนี่ยเราเก่ง
อา
แต่ตอนนี้หมอเกาหลีที่ที่เก่งๆเนี่ยเขามาลงทุนร่วมกับคนไทยแล้วนะ
อืม
สิงคโปร์ก็เหมือนกัน เวียดนามก็เหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งหมดเลยตอนนี้เข้ามาหมดเขาบอกว่าประเทศไทยจะอยู่ได้เพราะตัวตลาดตัวนี้นั้นจะเห็นว่าศูนย์การค้าใหม่ๆเนี่ยนะฮะหนึ่งฟอร์นะสำหรับสุขภาพโดยเฉพาะเลย
ถูก
อา แล้วคนไทย
แล้วก็ล็อกแขน
คนไทยจะทำยังไงกับชีวิตตัวเอง เพราะว่าค่า ค่าดูแลรักษาพยาบาลเนี่ยมันสูงขึ้น
คือคนคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีตังค์ที่จะไปให้เขา
ๆ ค่ะ
อีกคนหนึ่งจะเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
ต่อต่อไปก็จะเป็น direct sale แล้วโอเคแล้วก็ไปดึงคนเข้ามาเนี่ย
อืม ค่ะ
เหมือนขายประกันแล้วต่อไปนะสุขภาพก็จะเหมือนขายประกันแล้วก็จะขายคู่กับประกันเพราะตอนนี้ประกันเข้าไปกับแบงค์แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อืมอืม
ประกันเป็นร่วมธุรกิจกับแบงค์แล้ว
อื ม
แล้วก็ประกันก็ไปร่วมธุรกิจกับความงามแล้ว
อืม
อืม
เมื่อกี้นี้ผมไปที่คปภ
อืม
ครับ
คปภก็บอกว่าเขากำลังจะเอาคปภเนี่ยออกจาก ไอ้ไอ้ไอ้การควบคุมของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอะไรทั้งหมดไปอยู่องค์กรอิสระที่เดิมทีมันต้องอยู่ธนาคารกระทรวงการคลังตอนนี้ไม่เขาจะเป็นองค์กรอิสระที่เข้มแข็งมากกว่าคปภปัจจุบัน
เออ โอ้โอ้แน่เว้ย
ค่ะค่ะอาจารย์คะ กลับมาสรุปในช่วงสุดท้ายของรายการ เราพูดถึงวิกฤตเยอะแล้ว วิกฤตไปถึงเรื่องของการแพทย์และวิกฤตไปเรื่องถึงชีวิตของคนไทยแล้วนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ณ วันนี้สภาพการที่เป็นอยู่วิกฤตที่เกิดอยู่สั้นๆ รัฐบาลจะต้องแก้วิกฤตยังไง
หืม
อาจารย์หมอคะ
แก้ยังไง
เออ
ไม่ต้องแก้
ทำไมคะ
เพราะว่าเรามาถูกทางแล้ว
อืม ถูกทางยังไง
นะ ใครๆมาเที่ยวประเทศไทยเองอ่ะ
อืม
ส่งออกไม่มีไม่เป็นไร
ค่ะ
โอ้โหคราวนี้มีเงินมาให้ประเทศไทยเฉยๆต้องเป็นแสนล้าน
อืม
เนาะไม่ต้องทำอะไร ตาม
อืม
อะไรนะถ้าพูดแบบสมัยก่อนน่ะ
ค่ะ
ปูตินเคยบอกว่า ถ้าไม่มีผู้หญิงพวกนี้รัสเซียมันล่มสลายไปแล้ว
อืม
เมื่อปีเขาล่มสลาย จำได้ไหม
ค่ะ
ปูตินปล่อยทำเป็นมองไม่เห็นหลับตาข้างหนึ่งน่ะสิทธิมนุษยชนอย่ามาว่าฉัน
อืม
ผู้หญิงรัสเซียเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วพอมาเต็มฮับไงเมื่อกี้พูดถึงฮับใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่
ฮับผู้หญิงที่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มากกว่าใครๆหมด
ครับ
ค่ะ เออ
เออไอไอพวกไอพวกนะต้องแบบเนี้ยพวกเฒ่าทั้งหลายอ่ะ
อืม
นะ
ค่ะ
อยากจะใช้บริการชาติไหนชาติไหนมึงมานี่ประเทศไทยมีหมด
คือ คือคือพอยกเว้นวีซ่าเนี่ยครับมันก็จะมีคนกลุ่มนี้เข้ามาเยอะ
ค่ะอาจารย์วรินทร์สรุปค่ะ อืม
และตัวนี้ก็จะเป็นการถ่ายเทเงิน ส่วนหนึ่ง ที่จะเข้ามาจะถามว่าใช่ไหม
อืม
ผมผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเวลาบ้านเมืองวิกฤตนะฮะ
อืม
บ้านเมืองวิกฤตเนี่ย เกิดวิกฤตมันจะเกิดขึ้นจะต้องเกิดสงคราม หรือเกิดโรคระบาด
อืม
มันถึงจะแก้ปัญหานี้ได้
อืม
และก็ประเทศไทยนี่โชคดีนะครับประเทศไทยถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเวลามีวิกฤตทุกครั้งเนี่ยเราจะมีผู้บริหารประเทศและผู้นำประเทศที่รับผิดชอบ
อืม
รับผิดชอบนะฮะไม่ใช่ออกมาวันๆคุยทั้งวันโม้ทั้งวัน รับผิดชอบเลย
ใช่
ใช่ไหมเราจะเห็นว่าสมัยที่เราก่อร่างสร้างตัวในในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยเริ่มสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย
อืม
เราจะมีกรมพระราชวังบวรนะวังหน้าวังกลางวังหน้าวังหลัง
อืม
มีถึงสามคนนะครับมีทั้งมหากษัตริย์ด้วยแล้วก็แบ่งงานกันทำรัชกาลที่สี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าผมคิดว่าในในในบ้านเราจะอาจจะโชคดีเราจะมีผ่านวิกฤตแบบนั้นอีกคือคือผู้บริหารประเทศที่รับผิดชอบประเทศไม่ใช่พูด
อืม ค่ะอาจารย์
จะ
อืม
ค่ะ
เกิดขึ้นจะเกิดขึ้น
ดวงดาวล่ะคะอาจารย์ ถ้าเป็นไปตามดวงดาว ตอนนี้วิกฤตชาติจะเป็นยังไงบ้าง
ตามตามนี้เลยครับ ตามที่บอกอย่างนี้เลยครับไอ้ผู้ที่พูดมากเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดหรอกครับ
อืม
อาจจะได้ไปพูดที่ต่างประเทศ
ค่ะ
อาจจะได้พัดถิ่นกันบ้าง
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วโดยสรุปแล้วตอนนี้ประชาชนคนไทยควรจะต้องมีส่วนร่วมในการจัดการเรื่องของวิกฤตชาติยังไงบ้างคะ
อาจารย์หมอว่า
ค่ะอาจารย์หมอ
ประหยัดใช่ไหม
สั้นๆนะคะ
ประหยัด
นะ
ประหยัดอย่างเดียวเลย
ใช้น้อย
เออ
ค่ะ
อย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นแล้ว
ครับ
เออ
ก็แถมให้หน่อยนึงแล้ว
ค่ะ
ครับ
กันว่า ผลสุดท้ายเนี่ยนะ ผู้ที่จะช่วยชาติได้ ผู้หญิงทั้งนั้นแหละ
ครับ
สมัยที่ญี่ปุ่นเสียเสียหายจากสงคราม เขาเอาผู้หญิงขึ้นมาทำเกชาเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำอนุสาวรีย์ให้นะ
อาจารย์หมอกำลังจะบอกว่าตอนนี้ให้ผู้หญิงไทยเป็นโสเภณีเหรอคะ
ไม่ใช่ตอนนี้ผู้หญิงไทยไม่เราไม่ได้ให้ผู้หญิงไทยเป็นโสเภณี
เออ ยังไงคะ
มีส่วนหนึ่งทำเองเลย
อืม
ทำเองเลย
ค่ะ
แล้ว เวลาตำรวจเข้าไปจับอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหม เราดูหนังโสเภณีมีแต่แมงดามาไล่ตีไล่อะไรต่ออะไรไหม
ทำร้ายข่มเหง
เออเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ตำรวจมาจับมาจับฉันทำไม
รังแก ค่ะ
นี่ ฉันมาช่วยเธอนะ
อาชีพเขา
จะเอาเธอออกจากซ่องนะ มายุ่งกับฉันทำไมเนี่ย
อืม
สมัยหนึ่งผมไปเชียงราย
ครับ
พ่อ พ่อนี่เขาดูแลทำความสะอาดบ้าน
ค่ะ
เออ
แม่กับลูกนี่รับแขก
อื้อฮือ
เดี๋ยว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 ทางนู้นก็โมโหนะ
อ่ะจริงๆ
โต้
<laughs> ไม่ได้นะอาจารย์ต้องทำความเข้าใจกับ เข้าใจกับสังคมนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมชมอยู่จะเข้าใจว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเห็น
เออ
ไม่ไม่ไม่คือคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นวัฏจักรอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าว่าร้ายที่ท้ายที่สุดมันก็ไม่มีอะไรจะขายแล้วอะทรัพยากรมันไม่มีอ่ะ
ดีเห็นงาม ค่ะ อา ค่ะ
นะพูดอะไรพูดอะไร
อืม
ผู้หญิงเสียสละร่างกายเพื่อช่วยชาติ อืมต้องพูดอย่างนั้นเลยนะ
อืม
ที่หลังจะจัดตรงนี้ต้องเปิดเพลงนางโลม
ค่ะ
อืม
อ่า ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ เป็นความคิดเห็นนะคะ ในส่วนของวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ อะไรก็ตามแต่นะคะ ตอนนี้คือจริงๆแล้วอยากจะสรุปว่าคนทุกเพศทุกวัยที่เป็นคนไทยนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่เมืองไทยหรือว่าท่านจะอยู่ต่างประเทศก็ตามแต่ ท่านมีหน้าที่ในการที่จะช่วยทำให้ประเทศชาติผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้นะคะ แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยยังคงอยู่ต่อไป ให้ลูกหลานเราได้มีผืนแผ่นดินไทย อันสงบร่มเย็นได้อยู่อาศัยกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะ อดีตสววรินทร์เทียมจรัสและเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์ต้องขอบพระคุณทุกท่านและลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ